คือผมอยากทำรายการ ผมไม่คิดว่าต้องมาทำไอรายการเฮียนี่ภาษาอังกฤษเนี่ย I'm Jack เฮียอะไรเนี่ยที่วอดอคิดเนี่ย
มันไม่มีความเป็นตัวเราอะชีวิตมันมีแต่ acting อะ
มันสับสนว่ะตอนนี้มันงงๆ
อยากเป็นอะไรบ้างเนี่ยตั้งแต่ลดน้ำหนักมาได้เนี่ย
กูอยากเป็นกูแหละดุ๋งแต่กูโดนบังคับไง กูอยู่กับ woody เนี่ย กูมีกล้าเหมือน woody เริ่มพูดอังกฤษได้ เหลืออย่างเดียวเป็นเกย์แบบ woody เนี่ยไอ้เหี้ย นี่อยู่ทั้งคู่เลยเหรอ
เดี๋ยวมีอะไรแล้ว
คืออยากพูดภาษาอังกฤษเป็น ตอนนี้ก็เรียน engoo อยู่
ฮะที่เป็นน้ำแข็งใสดังๆนะบิงซูอ๋อ
Hello good morning Reality เนี้ยทำเพื่อว่าให้คนกล้าพูดภาษาอังกฤษไม่มีเหี้ยเลย มีแค่นี้
ถ้าคุณทำไม่ได้ ไม่ต้องพูดกันละ เรื่องภาษาอังกฤษกับแจ็คจบหมดหวัง แล้วเลือกเอาว่าชีวิตเนี่ย จะเป็นสิ่งสะอาดหรือเป็นขี้
โอเค thank you.